เอายังไงโอ้สองคนเลยบ่ โอ้ โอ้ เอายังไงบ่เนี่ย เอา โอ้ หลังจากที่เอาหินขึ้นนะก็จะโหลดปูนขึ้นอีกนะครับผม ตอนนี้กำลังจะโหลดหินขึ้นครับ ด้วยแมคโครเจ้าโคมาสุ PC 120นะครับ มาดูสิว่า มันจะมีน้ำลงมาไหมโอ้ก็มีน้ำจริงด้วยนี่เรียบร้อยเลยนะฮะ ลงมาเรียบร้อยเลย มือใหม่ฮะ <laughs> มือใหม่นะฮะรถมีบรถโม่ใหม่โอ้แกซื้อมาในราคาที่ถูกแสนถูกนะให้ทายรถคันนี้ ซื้อมาเท่าไหร่ นับ 1 2 3ทาย คันนี้ซื้อมาในราคา ก็โอเคครับหลังจากเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้ก็ มันทำไม่เสร็จนะ ผมก็มีธุระผมก็ต้องได้ไปธุระก่อน กลับมาดูวันนี้ก็ ช่างมาทำงานเรียบร้อย เอาผู้ใดเห็นหยังอยู่ในหลุม อ้าวแมคโครก็มีก็บอกแมคโครขุด <laughs> เอาบักจกแมคโครน้อยนะบอกขุดเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ สวมหัวพ่อใหญ่ฟุ้งเลยบาดนี้
โอ้ยบ่ได้ดอกมันบ่นั่นแล้วดอกรถ
ตรงนี้ โอ้โห เดี๋ยวเครื่องสูบน้ำครับสูบออกก่อน น้ำมันซึมออกมานะเพราะว่าข้างหน้ามันเป็น ท่อระบายน้ำแต่ว่า ท่อระบายน้ำน่ะ มันอยู่ลึกนะฮะ น้ำอีกฝั่งหนึ่งมันไหลออกไม่หมดมันก็จะซึมอยู่ในดินนะฮะ มันก็จะไหลออกมาตรงนี้นะ ไม่ยังฮะระดับบ่ ช่างก็กำลังวัดระดับครับ ตัวนี้เลิกมันบ่ ยาได้ซัดเด็ดได้นี่ตกลงเนี่ย <laughs> นี่ครับก็ทำการขึงเชือกไว้เรียบร้อยแล้วครับกลางเสาครับอยู่ตรงนี้ครับ เส้นเชือกเห็นไหม นี่ครับ ก็กลางเสาจะอยู่ กลางหลุมพอดีนะ ระยะห่างประมาณ4 เมตรนะครับ ตอนนี้ เฒ่าแก่ก็เอาทรายมาเรียบร้อยนะผมจะเทลงใส่หลุมเลย เพราะไงฟุ้งขึ้นมาแล้วบอกเขาจะเทหลุมนะ เอาไม่ยังเห็นยังอันนี้ เพราะไงฟุ้งโอ้ขึ้นมาแล้วยังโอ้ขึ้นมาแล้ว ถอยมา จะถอยลายเด้อ มันสิบัวแล้วกันแล้ว <laughs> เอาเลยครับเอาเลยโอ้โห มา เบเลยเบเลยเบเลย ลงไหลกันพอยังมนแล้วกวดขึ้น <laughs> เสร็จเรียบร้อยครับผม มันจะได้ใส่หลายดอกพุ่นรักฮะที่ตอกไว้ฮะ จักสิพอบ่รถเดียวนี่ก็ได้ กลัวอย่างเดียวกลัวฝนตก <laughs> ตอนนี้ก็กำลัง ทำการไอ้นั่นอยู่เขี่ยนะฮะ
ลงตั้งเสาก่อนดิจังสมบูรณ์ ตั้งเสาก่อนดิจังสมบูรณ์
โอ้ เขาจะทำการเทวันนี้เลยนะทดสอบเลย ตอนนี้เจ้าของก็ทำการ จะเอาทรายเอาหินนะฮะเข้าไปรถโม้เลยนะผม รถโม้ก็ซื้อเองเลยแมคโครก็ซื้อเองนะ โอ้ ดูครับว่าจะเข้ายังไงนะ เข้าได้ไหม ยังไม่ทำไอ้กลวยใส่ปากมาเลยนะครับ ก็ ต้องใช้ฝีมือนะฮะในการเอาลงนะ โอ้ ก็โอ้ฝีมืออยู่ครับฝีมืออยู่ ก็เจ้าของเขาตัดสินใจว่า ถ้าไปทำปั๊มนะฮะใช้ CPAC เนี่ยมันจะหมดโอ้โหเกือบหลักล้านเลยนะ เพราะว่าแกจะทำหลายปั๊มนะครับผม ทำหลายปั๊มอยู่ประมาณ 3-4 ปั๊มที่ยังไม่ได้ทำแกก็เลยตัดสินใจซื้อแมคโครกับรถโม่ปูนมาเองนะฮะ เพื่อที่จะมา โกยหินโกยทรายนะฮะใส่ นะเพื่อผสม CPAC นะครับ ใบไม้ฮะเดี๋ยวเคลียร์ออกก่อน ห้วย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  <laughs> เฮ็ดอีหยังอ่ะเด้อ โอ้ เฮียหมูนี่เอาบาดเสียวตลอดเลยนะ เอาครับ ก็เดี๋ยวให้ เฮียหมูแกทำการผสม ปูนกับหินทรายนะฮะผสมซีแพคเสร็จนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูว่า เขาจะเทลงในลักษณะไหนนะไม่รู้ว่าจะเทวันนี้หรือเปล่านะเพราะว่าแกว่าเดี๋ยวจะลองผสมหินผสมทรายใส่ก่อนเพิ่งซื้อมานะฮะรถเนี่ย เพิ่งซื้อมานะครับรถโม่ปูนนะฮะเพิ่งซื้อมายังไม่ได้ลองเลยเดี๋ยวจะลองก่อนนะถ้ามันเข้าท่าก็จะผสมเทถ้ามันไม่เข้าท่าก็คงจะ ต้องไปให้แผ่นปูนนะแผ่นปูนเขาผสมให้แล้วก็ไปเอารถไปใส่เอานะ ก็มีอยู่2กรณีเท่านั้นนะครับผม โอ้มาเรียบร้อยครับผมกำลังจะเอา ตะแกรงลงหลุมครับ หลุมได้ล่ะ เอาตะแกรงลงก่อนครับ เอาจังไดลงบัดนี้ คนบ่ ว้าย เอาแมคโครโยนลงรถวะ ตอนนี้ช่างก็ทำการ วางอิฐเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็จะเอาตะแกรงครับลง เอาโอ้โห หนักนะ ไม่ธรรมดานะผม เอายังไงโอ้สองคนเลยบ่ โอ้ โห ไม่พูดแข็งแรงเลยวะ นี่ครับกำลังวาง ฐานครับผม ตอนนี้ช่างก็กำลังจะพิจารณาครับผม เอาเบิ่งดูสี่คนไหวบ่ โอ้โห เอาแล้วโอ้
เอามันคาบปอกได้
โอ้ เอายังไงบ่เนี่ยเอา โอ้ บ่มีเชือก
ลุงจะได้บอกให้ลุงมาปากกันเบิดได้บาดนี้ลุงเอ้ย
โอ้อันตรายครับ มีแมคโครแต่ว่าแมคโครเดินไม่ได้นะแมคโครเดินเดี๋ยวโซ่ตก
ลอยไปหุ่นอย่าไปเหยียบเอาเล็กอันนี้เขามา มันจะง้อยเล็กได้
เอา
ตู้เขามาปลามู เอาอีกว่าข้างนี้
ยังไงดีครับ
บอกเอามาเหยียบมาง้อยวัดมา
อ๋อพ่อใหญ่ฟุ้ง อันตรายแท้
มาสอดไปเทิงคุณ
โอ้ ครับผม โอ้โหสูงอยู่นะเนี่ย โอ้โห ยอดเลย
เอาไปพุ่น
โอเคครับเดี๋ยวเขาจะทำการเอาไม้เสียบนะฮะล็อกไว้นะครับผมโอ้โหมันสูงมากเลยนะ นู่นครับ
พิมพ์บล็อกได้กันเลยตัววันที่ดอก
โอ้ตอนนี้มัดเรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปก็จะไปทำการ เตะดินใส่เพียกวะ
โอ้ยตีนเข้าใน
โอ้ บ่แม่นมันออกมาไกลเติบบ่นี่
มันออกนอกที่นี่
เบิดเลยครับ
โอ้ตาย จะได้เตะตีนเข้าไปทางในได้บาดนี้
เบิด บางคำว่าเปิด
ก็นี่แหละครับผมตั้งขึ้นเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหสูงอยู่นะ น่าจะสูงเท่ากับหลังคาบ้านตัวนี้เลยนะ สูงมากเลยตอนนี้ช่างก็ทำการตีล็อกไว้นะครับผมตีค้ำล็อกไปเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นแบบโครงปั๊มนะหน้า60x30นะครับผมหน้าเสานะ ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับผม อยู่บ่พญามน
โอ้ยมันบ่เต็มยังบ่คืด
<laughs> ว่า ลองอยู่บังดูที
โอ้ย
นี่ครับฝังลงไปลึก2 เมตรเลยครับผม โอ้สูงสูงสูง โอ้ตอนนี้ช่างกำลังทำการแบกโครงเสามาอีกแล้วครับผม กำลังแบกไปครับผมหนักนะครับผม ต้นหนึ่ง300 กิโลนะครับผม ไม่ใช่ธรรมดา นะครับ เอา โอ้ เอา สุดยอดเลยนะพี่น้อง มันจะเอาขึ้นยังไงเนาะบัดนี้เนาะ ติด หาข้อสรุปใหม่ เบอร์ติดเล็กตัวนี้บ่ โอ้โห ลงมาแล้วครับผม โอ้โหโอ้ เฮ้ยอ๋อ โอ้ โอ้ยเยอะมากเลยครับผมสูงมากเลย โอ้ โอ้ล่มล่มล่ม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปช่วยเขาก่อนนะครับ โอเคครับขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับ2 ต้นนะแต่ว่า ฝนนะรู้สึกว่าจะตั้งเข้ามาอีกแล้วนะครับผม ต้องเทให้เทปูนลงให้มันทันก่อนที่ฝนจะมานะครับผม ต้องทำงานแข่งกับเวลาครับตอนนี้กำลังจะปั่นโม้นะ รถโม้ปูนกำลังปั่นนะครับผม ก็เดี๋ยวจะ อีกสักพักนะครับผมอีกสักพักก็คงจะได้มาเทลงใส่ฐานนะครับผม ฐานก็ประมาณนี้ครับผม ต่อไปก็จะเอารถโม่แล้วครับถอยเข้ามาแล้วครับผม ถอยได้ไหมเอ่ย ถอยเวียงเล็กน้อยนะให้ตูดมันเข้าไปใน หลุมเสานะมันจะได้ทำง่ายนะครับ ถอยเบียร์ไปพ้นเลยเด้อเบียร์กองดินเลย เบียร์กองดินเลย ไปอีกไปอีก โอ้นาจมนาจม เดินหน้าไหมก่อน โอ้บ่ได้เด้อนี่บ่ได้บ่ได้ บ่ได้
ว่ามันเคยลมเนาะ
บ่ได้เด้อน่ะ ถอยเด้อถอยเลยเด้อ มันลมเด้อน่ะ อ้อเฮ้ยสุดยอด
เอามันบ่มีพอบ่
ลงไปแล้วครับผม เอ็นเด้เอ็นขาดเด้ พอก่อนครับผม
ไว้เอาลงอยู่ไหนแม่ เฮ้ยยังบ่พอ มันยังบ่ทั่วอยู่
เบิร์ดหันแล้ว โอ้ ลงไปแล้วครับผม เอาสูบน้ำออกบ่ น้ำมาดันไปแล้วนะ <laughs> หมดแล้ว ผสมคิวหนึ่งเหรอวะเมื่อกี้นี่ตัวหลุมต่อหลุมมัน 1.5 1.6 คิวเนาะคิวครึ่งสิ หลุมหนึ่งนะ
แล้วหินตักไปหน่อยโพด
ก็เดี๋ยวก็คงจะต้องดูดตัวนี้ออกด้วยนะฮะดูดน้ำออกกำลังสูบน้ำออกนะครับ ฝั่งนี้สูบฝั่งนี้ออก โอ้ เอาไปผสมมาใหม่เด้อฝนมันกำลังจะมาเลยเด้อ
ลอกมันบ่คือ
พ่อใหญ่ฟุ้งก็ลงไปทำการป่าแต่งแล้วครับผม ก็ถือว่าพอดีครับผมพอดีพอดี นะ ก็พอดีเราทำฐานให้มัน แน่นไว้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะไปผสมมาอีกนะครับผมผสมมาอีก ก็ถ้ามันเหลือก็จะมาเทลงหลุมนี้อีกนะครับผม ก็ไปผสมใส่หลุมนู้นครับผมหลุมนู้น นะ โอเคครับโม่ที่สองครับรถโม่ที่รถที่สองมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับผม เลยไหมครับเลยไหม โอ้ยมาแล้วครับไม่ติดลมครับผม โอเคเดี๋ยวตั้งลำเข้ามาเทตรงนี้เลย ถอยครับถอยครับ กำลังถอยมาแล้วครับผม อ้าว มือใหม่ฮะ <laughs> มือใหม่นะฮะรถมีบรถโม่ใหม่โอ้แกซื้อมาในราคาที่ถูกแสนถูกนะให้ทายรถคันนี้ ซื้อมาเท่าไหร่ นับ 1 2 3ทาย คันนี้ซื้อมาในราคา 270,000 บาท นะครับพร้อมใช้งานเลยนะ ไม่รู้แกไปหามาจากที่ไหนนะมันโอ้โหมันอะไรจะขนาดนี้นะ หาของถูกมากเลยนะเฮียหมูแกหาซื้อรถซื้อแมคโครซื้ออะไรซื้อได้ถูกมากนะ เหมือนว่าแหละแกไปส่งน้ำมันตาม บ้านนอกตามแถวไอ้ใกล้ๆนะแกก็ไปดูรถมาด้วยนะมีโอกาสได้ไปดูหลายๆที่หลายๆทางนะ ก็ซื้อมาในราคา 270,000 บาทนะก็ ผมยังโอ้โห อิจฉาแกเลยนะได้รถ โม่10 ล้อมาด้วยนะเนี่ย ใช้งานได้ดีด้วยนะครับผม อ้าวเทลงมาใหม่ครับผม มาดูสิว่า มันจะมีน้ำลงมาไหมโอ้ก็มีน้ำจริงด้วยนี่เรียบร้อยเลยนะฮะ ลงมาเรียบร้อยเลย โอ้ได้การลงไปเกียร์พร้อมแล้วนี่
เดี๋ยวแบบ
หยุดก่อนเด้อแกออกจากแบบก่อนเด้อแบบจะพัง
ป่วยแล้วมันแบบ
เดี๋ยวให้ช่างเราลงไปเคลียร์ก่อนนะผม เป็นการเลยนะผม ก็โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมการเทเสาหลุมเสานะ2หลุมนะหลุมนี้กับ หลุมนี้นะผมก็ เพิ่งมีรถโม่นะฮะเท่าแก่เพิ่งมีรถโม่ก็เลย ยังผสมผิดผิดถูกๆอยู่นะ แต่ว่า1คิวก็ใส่ไปแล้วครับผม2หลุมนี่ปูน10กระสอบนะเนี่ย เท แค่เทฐานนะ ก็เผื่อจะเทเสาเผื่อเทอะไรขึ้นไปก็โอ้หมดหลายไม้หลายหลายหลายบาทอยู่นะ โอเคครับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะก็คงจะให้ทุกท่านฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปด้วยนะครับผมจะมาติดตามอัปเดตบ้านหลังนี้เรื่อยๆนะเพราะว่าเขาจะทำเป็นปั๊มนะฮะ ก็กว่าจะ ทำเสร็จก็น่าจะใช้เวลาหลายเดือนอยู่นะก็คงจะได้ เห็น ไอ พัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับผม ว่าเขาจะทำยังไงโครงจะเอาใช้เหล็กอะไร เขาทำตามแบบเลยนะแบบแปลนที่เขาเขียนมาที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อคลิปก่อนๆนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม